ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นหมี่เนื้อเปื่อยนะคะเพื่อนเนาะพี่ใบทำเสร็จ ใหม่ๆร้อนๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพี่น้องมาเด้อพี่น้องไผบ่มีหยังกินนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะคะ ต้มยำนะคะเพื่อนนี่ ใส่ถั่วนะคะ ใส่ถั่วถั่วตำนะคะเพื่อนๆแซ่บโพดโพนะคะ น้องนี่นะคะเตี๋ยวเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เส้นหมี่เนื้อเปื่อยนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อน เต็มถ้วยอ่านหยะเลยพี่น้อง มามามาพี่น้อง ใครไม่มีอะไรกินนะคะ มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ เมนูแนะนำนะคะ อ่า เส้นหมี่เนื้อเปื่อยนะเพื่อนนี่นะ โอ้ย นี่นี่นะคะ เนื้อเปื่อย ต้มยำพี่น้องนี่ เส้นหมี่เนื้อเปื่อย ต้มยำนะคะเพื่อนแซ่บ สูตรเมียฝรั่งพี่น้องสูตร Bai Buriram นะคะเมียฝรั่งออสซีพี่น้องมาตามมาใครไม่มีอะไรกินนะคะ ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องปรุงปรุงมาจากข้างในบ้านพี่ใบกินของนอกบ้านเด้อพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน อร่อย มองสีสันแบบนี้ก็เผ็ดเติบอยู่ได้พี่น้อง ถ้าคนไม่กินเผ็ดเนาะพี่น้อง แต่ละคนกินบ่คือกันเนาะบางคนกินรสจัดบางคนกินรสจืดนะคะพี่น้อง อร่อย อืม อันเส้นหมี่ เนื้อเปื่อยนะคะ เส้นหมี่เนื้อเปื่อย ถั่วงอกนะคะเพื่อน พี่น้องแต่ละคนกินบ่คือกันเนาะเพื่อนๆมามา มักไผ่มักมันแซ่บใครแซ่บมันนะ ถามว่าก๋วยเตี๋ยวคือว่ามีน้ำสด ใส่น้ำหน่อยเส้นมันหลายโพดพี่น้องมันเลยอืดนะ อื นี่นะพี่น้อง ถ้ามีลูกชิ้นเนื้อใส่ด้วยอย่างแซ่บเลย ยังเหลือในหม้ออีกพี่น้องก๋วยเตี๋ยวอ่า เนื้อยังเหลือในหม้อเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปซื้อ อ่า เนื้อเปื่อยเนื้อเนื้อเนื้อลูกชิ้นเนื้อมาเนาะ เพื่อนใส่มันแซ่บเนาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แบบนี้ก็อร่อยพี่น้อง ไม่มีลูกชิ้นก็บ่เป็นอย่างพี่น้องกินตามมีตามเกิดอีกแล้วพี่น้องเมียฝรั่งโลโซ เมียฝรั่งโลโซเนาะพี่น้อง แค่โลโซไม่ใช่ยาจกนะคะเพื่อน เมียฝรั่งโลโซ แต่บ่แมนยาจก บ่แมนยาจกนะคะเป็นคนโลโซที่ไม่แต่งเนื้อแต่งตัวพี่น้องกินแบบบ้านๆนะคะอยู่ แบบสไตล์บ้านนอกคนบ้านนอกเนาะพี่น้องอืม แบบพวกเรา ไผสิว่าโลโซหรือบ้านนอกก็สร้างเขาพี่น้อง ตัวไผตัวมันนะคะมักไผมักมันนะคะกิน เฮากินเฮาก็ได้แซ่บนะพี่น้อง เขาเว้าเฮาเขาก็บ่มีกินดอกพี่น้องเว้าไปสั้นละนะคะคนมักย่องนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ